เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
ไงแล้ว
โอ้โหเฮ้ย นี่จบโรงเรียนสตรีกันหรือไงเนี่ยงานเลี้ยงรุ่นอะไรวะมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
นี่ฟังให้ดีนะเว้ยกล้องรุ่นนี้ผลิตขึ้นมาใหม่เว้ย
ทำไม
ถ่ายรูปเพื่อนไม่ได้มันเปลืองเมมถ่ายได้เพราะแฟนเพื่อน
งานเลี้ยงรุ่นเนี่ยนะเขาให้ไปเจอเพื่อนไม่ใช่ให้ไปเหล่แฟนเพื่อน
โอ้โหจะบอกให้นะเว้ยแฟนของเพื่อนเนี่ยทุกคนในเราเหลมาหมดแล้วโดยเฉพาะแฟนของไอ้แมวที่ชื่อน้องฟ้านี่บอกเลยว่าแหลมสุดๆเลยเว้ย
พูดแล้วไม่อยากจะซุยเว้ยโอ้โหน้ำลายกวงจะหกโหนกน้องเนี่ยนะ โหนกแก้มยังกับแอปทักษะอ่อน
ใช่ส่วนขนน้องเนี่ยนะ ขนตายอ่ะเหมือนกิฟซี่เลย
และที่สำคัญคือร่องของน้องเนี่ยนะ ร่องบนใบหน้าไม่มีแม้แต่นิดเดียวใสกิ๊ก
แล้วสุดๆเก็บทุกรายละเอียดแบบนี้เนี่ยคิดอกุศลชัวร์
นี่ขนาดแฟนเพื่อนยังไม่เว้นเลยนะครับแบบนี้มันต้องจัดสักดอกมั้งครับจะได้เข็ดนะครับพี่
โอ้โหนี่อุ้ยกูอยากเห็นตัวจริงเลยมีรูปป่ะมีรูปป่ะ
กันนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
เออไหนไหนนะเออเออเฮ้ย นี่ผู้ชายนี่หว่า
นี่ถ่ายตอนไอ้แมวรังเมาเว้ยไอ้นี่ขนาดเมาเมานะหวงแฟนแล้วเกินไม่ยอมให้ถ่ายสักรูป
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วถ้าว่ามีแฟนสวยๆอ้อๆแบบนี้ว่าก็หวงไว้ไม่ให้ใครแตะเหมือนกัน
โอ้ยพูดแล้วได้กวงนะเสียดายอยากจะมีแฟนสวยๆอย่างไอ้แมวมั่งเว้ย ใครทะลึ่งโทรมาวะ
ใคร
โอ้โหไอ้นี่ตายยากเหลือเกินน้ำมึง ว่าไงวะไอ้แมว ฮะ น้องฟ้าเหรอ
ขอบใจมากเลย ฮัลโหล ฟ้าเหรอครับ ครับ พี่เพชรเองครับ คิดถึงจ้า ฟ้าทำไมร้องไห้อ่ะ จริงเหรอเนี่ย ไม่น่าเป็นไปได้
ไม่อะ
ไอ้แมวตายแล้ว ก็เมื่อวานยังเมากันอยู่เลย
เมาแล้วขับมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาคุยหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล สงสัยแมวมันเมาแล้วขับแหละเออแล้วน้องฟ้าละจ๊ะเป็นอะไรมากหรือเปล่า โอ้โหอย่าร้องไห้นะจ๊ะคนดีเฮียตันนี่เป็นห่วงเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงเป็นห่วงขึ้นมาแล้วนะโกตันดูแลเขาเลยมา
เอ้ยทำไมต้องทำไมต้อง
ก็อยากดูแลหัวใจแกเหลือเกินแต่กลัวว่าทำเพลินคิดทำเกินหน้าที่ ห่วงเปล่านะเว้ย ห่วงห่วงน้องฟ้าก็จะรนรี่ห่วงไม่เคยคิดอะไรเกินเลยเว้ย
แน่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 ถึงแม้น้องฟ้าจะเป็นโสดตอนนี้เนี่ยนะแต่ก็เคยเป็นแฟนของอดีตเพื่อนเราเพราะฉะนั้นห้ามยุ่งห้ามคิดด้วย
ดีมาก ในเมื่อกี้เห็นตรงกัน ถึงแม้ว่าเวลานึกถึงหน้าน้องเขาแล้วแล้วมันจะทำให้ ก็ตามที ไม่คิด
สรุปไม่คิดอะไรใช่ไหม
ฟ้าแฟนเพื่อนไม่คิด
กินกินหนมกินหนมไอติมอ่ะ พี่สำรวม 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 เป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นพี่สาวเธอไง <laughs> ไหวไหมเนี่ยจำพี่สาวเธอไม่ได้เนี่ย
มันใช่เวลาตลกไหมคะ
แม่หูกลางขำปะล่ะ
โอ้ยนี่กูกิ๊กกัดกันอยู่ได้อ่ะ พี่สำรวม พี่สำรวมเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
พี่โอเค
โอเคเรื่องอะไรอ่ะพี่
เรื่องอะไรพี่ก็โอเค
เอ๊ะนี่อะไรอ่ะดูสิ จดหมายเหรอจากใครนะหุย พี่เดวิดแหม แสดงว่าต้องเขียนมาขอแต่งงานแน่ๆเลยใช่ไหม
พี่โอเค
อ่านก่อนดีไหม
มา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 เดี๋ยวสำลีอ่านเอง Dear สำรวม I don't love you anymore พี่เดวิดเขาเขียนมาบอกเลิกอ่ะ พี่สำรวม
นั่นไง
พี่โอเค
นั่นไง ว่าแล้วว่าไม่โอเค
ใครเลิกกับใครอะไรกันเหรอครับ
คือว่าพี่เดวิดอะค่ะเขียนจดหมายมาหาพี่สำรวมแล้วบอกเลิกแล้วพี่สำรวมก็บอกว่าโอเค
จะย้ำทำไมเนี่ยพลอยใสก็เห็นอยู่เขาไม่โอเค
โอเคพี่ ถึงใครจะทิ้งพี่ยังไงนะพี่ แต่พี่ยังมีสำลีอยู่เคียงข้างพี่ ถ้าพี่อยากจะร้องไห้ พี่ลงมาตรงนี้ซบที่อกสำลีตรงนี้เลยพี่
พี่โอเค
พี่สำรวม พี่โอเคแน่หรอแต่พี่ดูเบลอๆนะ
พี่โอเค
ก็โอเคไง ก็แหมแค่คนที่จะแต่งงานด้วยซึ่งเราอยากจะฝากชีวิตเอาไว้แล้วก็คบกันมาตั้งหลายปีเนี่ยบอกเลิกก็ แค่นั้นเอง <laughs> เป็นผมผมก็โอเค
คุณพี่มะ
พี่กวง
ฟ้า ไอ้แมวเพื่อนรักกวงไม่น่าอายุสั้นเลย
ฟ้าก็เสียใจค่ะเฮียกวง เมื่อวานฟ้ายังมีพี่แมวอยู่ข้างๆแต่ตอนนี้ฟ้าไม่มีใครแล้ว
มีสิมีกวงอยู่นี่ไง
อย่าทิ้งฟ้านะคะเฮีย
ไม่มีวันทิ้งฟ้าหรอก แฟนเพื่อนกวงก็เหมือนแฟนกวงนั่นแหละ
มาแล้วน้องฟ้าจ๋ามาม่ามาแล้วจ้ะ น้องจ๋า เชิญมาทางนี้ก่อนนะจ๊ะ ไอ้กวง
ไอ้ตั้น
ไหนบอกว่ามึงไม่คิดอะไรกับแฟนเพื่อนไงแล้วมึงมาไหมเนี่ย
กวงไม่คิดมาแต่น้อยแค่เอาของมาฝากไว้ ติดรอแล้วเกิน แล้วมึงล่ะมาใหม่วันเนี้ย
โอ้กูก็ไม่ได้คิดอะไรไงกูแค่มาชง ให้อีกินเฉยๆอ่ะ
น้องฟ้าคะเสื้อผ้าพวกนี้ซักเลยหรือเปล่าคะ
ไอ้จ๊อบนะทำตัวเป็นลูกผู้ชายหน่อย จะทำงานอย่างนั้นได้ไหม
ฟ้าจ๊ะอันนี้ซักเสร็จแล้วอ่ะตากเลยป่ะ
ไอ้เป็ดไอ้จ๊ะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ